ดาราสาวตัดพ้อแรงเจอคอมเมนต์บั่นทอน ผิดเหรอที่เป็นแฟนพระเอก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เจอกระแสดราม่าโจมตีมาโดยตลอดเลยล่ะครับสำหรับจันจิจันจิราหวานใจ ตัวจริงของพระเอกตัวท็อปมาริโอมาเรอร์เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามมานานก็จะเห็นเลยว่าไม่ว่า จันจิจะออกมาทำอะไรก็มักจะโดนชาวเน็ตคอมเมนต์แซะอยู่เรื่อยๆ แต่โชคดีมากๆ ที่มีมาริโอคอยเคียงข้างให้กำลังใจมาโดยตลอด แล้วตัวของจันจิเอง ส่วนใหญ่ก็ปล่อยผ่าน แต่บางครั้งก็ขอออกมาระบายความในใจบ้าง อย่างล่าสุด จันจิก็ออกมาตัดพ้อว่า จิให้ค่ากับคอมเมนต์มาตลอดครับ แต่พอโตขึ้นมาจันจิแยกแยะออกครับ ว่าในคอมเมนต์นั้นมีความหวังดีหรือปากคว่ำใส่กันอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเลยครับ โดนมาหนักกว่านี้ก็โดนแล้ว จิไม่อยากให้คนที่มาเห็นข้อความพวกนั้น รับพลังงานที่ไม่จำเป็นไปครับ ชีวิตมันยากแล้วอย่าใช้คำพูดบั่นทอนกันเพื่อให้ ร่างก็เหนื่อยต้องมาเหนื่อยใจกันเลยครับ เข้าใจว่าสาธารณะจะพิมพ์อะไรก็ได้ แต่คนอื่นก็สามารถพิมพ์ตอบโต้กลับได้เช่นกันครับ มันไม่มีแล้วนะครับ เป็นคนของสาธารณะต้องรับให้ได้กับคอมเมนต์ จิคงไม่ได้ไปสู้อะไรนอกจากอธิบายเพื่อตัวเองบ้าง แล้วก็ปล่อยไป แต่สิ่งที่จิได้คือคอมเมนต์สะท้อนความเป็นตัวตนของบุคคลนั้นๆครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสูงที่คนรอบข้างเพื่อนคนที่ทำงานของคุณ จะมาเห็นแค่แคป มันก็อยู่ในโซเชียลตลอดไปแล้วครับ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้ จันจิรัวๆเลยทีเดียว